มีน้องหมา มานอนตากอากาศด้วยหวัดดี ฝนตกหนาวไหม หนาวเหรอ มานอนตากแดดนี่คงจะหนาวสิ มานอนฟังเสียงพิณคุณลุง ดูถนน <laughs> ถนนทางเข้า เลอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวป้าจะเดินไปทางนี้หน่อย อุ๊บไป มาดูถนนหนทางทางเข้านะคะ ถ้าฤดูฝนก็จะเป็นแบบนี้แหละนะคะ มีแฉะมีน้ำไหล ฝนตกก็มีน้ำไหลตลอดเลยนะคะ รถก็จะเข้ามายากหน่อย แต่เราก็มานะคะ บากบันมุ่งฟ้า โอ้ดอกไม้บ้านนี้สวยมากเลยเดี๋ยวป้าพาไปดูไม่รู้จะเห็นไหมแสง ดูดอกไม้บ้านนี้สวยมากเลย พี่น้องก็สวัสดีจ้า อ๋อกำลังทยอยมานะคะ มีผู้ปกครองและเด็กกำลังทยอยมานะคะ นี่บ้านหลังนี้ดอกไม้สวยมากเลย เดี๋ยว ป้าพาเดินดู ฝนตกก็จะเป็นบรรยากาศดีแบบนี้นะคะ น้ำก็จะไหลตามถนนแบบนี้นะคะ น้ำไหลตามถนนแล้วก็ มีทุ่งนา มีทุ่งหญ้าสีเขียวๆแบบนี้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีดี เห็นไหมคะ เห็นดอกไม้สวยด้วย แล้วก็ยังเห็นทุ่งข้าว สวยด้วยนะคะ มีดอกไม้สวย แล้วก็ยังมีทุ่งข้าวสวยอีกด้วย นี่สวยสวย ทีมแม่ครัวก็กำลังทยอยขนอาหารมาแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าเดินไปดูน้ำไหลตรงนั้นหน่อยเนาะ นี่วันนี้ป้าก็พามาเลาะเที่ยวทุ่งนะคะ ถ้าน้ำเยอะพี่น้องก็จะปล่อยน้ำออกมาแบบนี้นะคะ ให้มันไหลไปตาม คลองตามข้างทางนะคะ ว้าวบรรยากาศดีจังเลย นี่นะคะ ข้าวกำลังออกรวงนะคะ ข้าวกำลังออกรวงแล้วก็มีหุ่นไล่กาด้วยอยู่ตรงนู้น ดูหุ่นไล่กา เห็นไหมเอ่ย มันสะท้อนแสง ย้อนแสงป้ามองไม่ค่อยเห็น นี่ข้าวกำลังออกรวง สวย ดีเลย โอ้โห นี่ทีมแม่ครัวนะคะ แม่ครัวหัวป่าหัวทุ่งนานะคะ กำลังนำอาหารมาแล้วนะคะ โอ้โห บุกป่าฝ่าดงบากบัน <laughs> ฝ่าขี้ตมฝ่าขี้โคลนมาเลยนะคะเนี่ยนี่ทีมแม่ครัวนะคะ โอ้ดูทางดูทาง บากบันฟันฝ่ามาก เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะซาเล้งนะคะซาเล้งแม่ครัวก็นำอาหารมาแล้วนะคะ ตอนนี้ ดู โอ้โห เก่งเก่งเก่ง เก่งมากเลยสามารถที่จะ <laughs> เก่งมากเลยสามารถที่จะขึ้นมาได้จากตมนะคะเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห ตอนนี้ก็ มาแล้วนะคะสำหรับ แม่ครัวหัวป่า นำอาหารมา ฝ่าฟันอุปสรรค ฉันก็ไปกดแต่ปิด จะมีส้มตำด้วยใช่ไหมคะ มีส้มตำด้วยว้าว มีส้มตำมีขนมจีน มีส้มตำมีขนมจีนมีข้าวเหนียวนะคะ
ยามปลาบ่ เราเมื่อเอากล้วย เจ้าเราข่าขวบปลา
ค่ะ
เฮ็ดของป้าแม่มาให้ เออแม่
ไม่ได้ค่ะ
โอ้แม่ของตาเฮ็ดมาฝากอาจารย์
โอ้ จ้ะ เอาใช้ชู
ใส่ถุงไว้ก่อนก็ได้
โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ มีพี่น้องเอาเห็ดมาฝาก ป้าด้วยนะคะดีจังเลย
เอา ก็ มากินข้าวเนาะ นะครับตอนนี้เราเยาวชนนะครับ หนุ่มสาวนะครับเราจะฝึก แล้วก็นำนมัสการร้องเพลงนะครับ
อันนี้ เป็นทั้งแม่ครัวเป็นทั้งคุณครูนะคะ <laughs> กำลังล้าง ผลไม้นะคะ ดูแม่ครัวเราโอ้โหเมื่อสักครู่นี้ภาพเมื่อสักครู่นี้สุดยอดเลยซาเล้งบุกตม <laughs> เดี๋ยวจะให้ชื่อคลิปว่าซาเล้งบุกตม ตอนนี้แม่ครัวก็กำลังเตรียมถ้วยชามนะคะ นี่ก็ <coughs> กำลังถึงเวลาทานอาหารก่อนนะคะ ตอนนี้แม่ครัวก็กำลังสับมะละกอนะคะ จะทำมะละกอด้วย ไม่เพิ่นไม่ ถ่ายแต่สับมะละกอก็ได้ โดยรวมของกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ กบยังไม่มีที่ลง <laughs>